เดี๋ยเอาสัีมนคือไทยอีกนี่งัด้าหลัตป้องหลังด้านหน้าบัดมาบันมาบาเจีนองที่นั่งด้างหน้าจอยน่งางหลัง ยิมเมตุลาไปแพทไทยดูดูเพินนะ่ะยิ้มเมป็น้าพสาวคู่สนตั้งเต้ อ้าวตัดกลเลยละนี่เพราะนี่สงหัดจะดิเหรออะไรแย่ไปใหญ่อุ้ยไปหนักหนึ่งหนึ่งเอ็ดส่วนหนัะหนึ่งหนึ่งเอ็ดส่วนโอ๊ยหนึ่งหรอกเด็กเด็ดูเอาหมวกสีขาวอาหมวก หันมานี <m ics> <sh yelled> ่แม่แต่งตัวคุป้าเอดเธอพอจิตแม่ยังไ่อดู ันโดนด้นาไแม่าให้ิยิงไทยเอ้ยเอาเมื่อกี้อะบอกอันนี้แม่เลยเนย์ควคุมควดีตันมาตอนยาเสี่ยว a r c จร n งเลยกันควบคุมไปอล้่อันถามเศร้าสุดนั่นอยู่เกือเนอะเอายู่พุที่บอกเออเศาสุดแล้วก็เปลี่ยนอยู่เนาะลืมนะว่าทีเศร้าสุดอันเรสูงน้อย เฮ้ยปจิตเศร้าสุดด้วคุณน้อยโสดคนนี้มาจนฮอตอีแล้วลงไปแต่เขากเก็บเงินนะ้ม ขึ <sh arp> mm ้นไปฮั่นเอาตำลึงจับมอมได้ไปห้องเยอีกพอแล้วเนี่ย มีน,น้อยน้นอ,อยนดีดนึงเหองหาเยน้ยนมาด้อขอเก็บค่าขึ้นปีพูดอะไรเขาเด้อ <c oughs> ช่ว้นี่ละก็หันเยนอยู่ยูุ่ม <c oughs> <c oughs> ก็ได้ดีอยู่เรืๆๆ่อยๆเออมุกถ่ายลงคลิปนึงก็ได้สเหรียญว่ได้เหรียญไปเออเหรียญนึงก็เท,ท่าไรสอหันหนมุกได้กิปลาแซวนะได้ À, Ao ขอบ่ให้ถ่ายเด็กน้อย nằm ก็อยู่นําฮั่นได้อยู่ถ่ายมี ừ. đấy ถ่ายคลิปบ่งาม

โอ้ยค like ough> ือคาบนี้ยิ้มดีๆแม่ตุลาน่ะอันเนาคิวอารให้เฮ้ยนบอกพอดีเสาเต่ามงน้อย มนติงล้กไฮบ่อน,น,นต้น, <c oughs> น,ตนสักกุละแม่ <c oughs> ยูนี่บอกเห็นมะอยูนี่เห็นยูนี่อ <c oughs> ย่าอยับไปไกลไปนะแม่มาพี่น <c oughs> ี่นะนดนมาเท่น,นึง <c oughs> จะวามัเขเป็นนู่ นี่แต่เราสูงนบ้างคนน้อยนาดกระเดะระัเด้นวน้อันีุ้ดเราถงน้อยน่ยเท้าคันมึงไม่ใช่หุบนะขเนอะลมเน่ใครีโอเขาย่างลงนี่นะ จับมือแน่จับมือย่งเดียวค่อยๆค่อยๆแย่งจนได้สิล้มใช่ทางข้างให้เขาจับมือแย่งเขาย่งลง บายดิบายบายฮิฮิโอ้ยคุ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 ยชาวโมงน้อยที่ล้มเนีอย ต้นเอียงอันนี้้นี่มายืนอยู่นี่ไหมที่ไทยมู่เพื่อไว้เไร <c oughs> มาหลายเดอ่ยเดีย่ยวคนปีิกพากันมาทถทามามวะมุงน้อยวะ <c oughs> ไปเกอ้อที่มุงน้อยมา,าที่สองคนนั่งคุณเดียดดูเดียด

เมื่อกี้ก็ถ่ายตอนย่างมาให้่ายหูไว้ให้เขาเบิกต่อนเยอะ ตำนาน diyorsun, ท้องถิ่นเก่ากันว่าไห้หินียังบ่ได้ถือควดมาจากหินปะทายปะทายบูหานเส้นซอยมันก็มีตลอดเนาะอันเพิ่มนี่เนาะเออเด็บมีอันลงหั่นลงหั่นแล้วก็ขึ้นหั่นไปหั่นเอาผู้เดิมมายองหินอันนี้ ผู้เลื่อมานี่ขบอมเขาต้องมีกล้องอันยกขึ้นจังสิค่อยๆเาาดอบงบเร่องกล้องเน้่ <c oughs> มีจุดกอกยาก็มีค่อยๆลงไปด้ค่อยยาล้มัอันเป็นหูซอสมาแต่เธอเนาะนี่แต่ถ้าิ่มจะเบิดลงมาแบบนีเลย เอานะบอกไปลออีเลติพเอารอเกอไปไดเอาเครื่องพ่นไปไหนไปส่งเครื่องพอน่นไปไหนเก้พ่นไปานเด้พ่นเนื้อเก้นไปไหนเพื่อได้เก้ยพ่นนื้อบอกเาเมซื้อเอาเลยซื้อ อย่าเล่นนะฮอนนะขึ away, <te> ้นแบบยัอยังก <fading> ่อนยังกอดนึงเลยไปทางุ่อุ้ยเขาเขาคือฮอนเทอากาศ เดี๋ยไปกณแม่สมใจสมืานจะสตดแนมาี้แตน มูกับปวดแข็มพี่จะถ่ายมูบ่ะมูจะถ่ายมูวิวนั่นเองหินไอหินอันนี้ละลายแล้วจะไม่มูเอาลงมูกกับลูกเอาย่างไปเลยวัดสิเพื่ังว่ายาเอวนุ่มไปวัดเนาะตัวบาเห็นตัวบาจริงจริงนั่นเลย

nói Thuốc Nam đi เปลื้อนของเขาได้ไปให้เขาไหมน้อยสั5หกสิบห้าพันนี่ยมันคตรกนเลยมครับบั่านอันดอมันอานี่ลูกโยนแล้วมันก็ทุกอย่างสิบสามี่นอนห้อยมสุดนนกอดสิบห้านอนื้อานี่จะไปย้อนนี่เะไปนอนกอด ตงกนอนะแม่นน่นปอนกระตุนลูกนะไปส่งเขาแม่กรตุนเขาแม่ไ้ปตจัอกตนลู่่จัง้จัน้อยมื่จนเ็น้าพาไปซื้อ